สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับเซลต้องนะครับ เดี๋ยวนี้จะพามาชมคลิปนะครับ เจ้าตัวไทรทันนะครับ ตัวตอนเดียว single cab นะครับ ติดหลังคาตู้ทึบนะครับ ก็มันแต่งประมาณไหนเป็นยังไงบ้างอันนี้คันที่2นะครับของ <laughs> สั่งของเดือนนี้ครับตรงนี้เศรษฐกิจก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมาแล้วครับ ลูกค้าต้องการไปวิ่งงานก็แนวนี้ก็แนะนำสำหรับลูกค้านะครับ คันนี้ออกรถประมาณ 6,000 นะครับ ดาว 6,000 บาทนะครับ ก็แต่งตามนี้เลยนะครับ มีฟิล์มมีกันสาดนะครับ มีตู้ทึบให้นะครับ นี่เลยพร้อมป้ายแพงนะครับ มาดูฮะนี่ข้างๆเป็นไงฮะดูรถใช้งาน เงามากสวยมากเลยครับ นี่ดูตู้ทึบประมาณนี้นะครับ ถ้าต้องการเห็นภายในเนี่ย ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ นี่เลย นี่ ครับผมหลังคานี่ประมาณ2 เมตรได้ครับ จะเป็นเมตรครึ่ง2 เมตรก็ลูกค้าก็แจ้งได้นะครับ ว่าชอบแบบไหนยังไง นะครับ นี่ ไงฮะ สูงไหมครับ ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ ประมาณนี้ ดาว 6,000 บาทนะครับ ก็จะได้ของประมาณนี้เลยนะครับ มุมอาจจะไม่ค่อยสวยเพราะมันวันนี้เช้าหน่อย คนน้องปุ้ยยังไม่มาครับ ก็เลยต้องถ่ายเอง ถ่ายคลิปเองอะไรเองนะครับ ภายในนี่ ก็จะประมาณนี้ นี่ พิเศษนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อกับเซลล์ต้องนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะแถมเป็นจอ ให้นะครับ เป็นจอDVD ให้นะครับดูหนังฟังเพลงใส่ USB ได้ แล้วก็บลูทูธได้ ของเดิมมันไม่มีนะครับ ของเดิมมันไม่มี ถ้าท่านไหนสนใจก็ ติดต่อมาทางช่องทางเพจต้องเซลล์ต้องได้นะครับผมจะขึ้นลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ วันนี้ขอจบการรีวิว ไม่ใช่ครับ พาชมรถ รีวิวไม่ได้ครับ พาชมรถ ไทรทันนะครับ ตู้ทึบประมาณนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ